นี่ค่ะ ผมยาวๆนะคะ เดี๋ยวผมเราผมเรามันจะยาวๆแบบนี้นะคะ พี่น้อง
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะมาเรามาบ้านแม่ย่านะคะเฮาสิมาตัดผมกันค่ะนี่ผมผมยาวๆแล้วก็ผม อ่ามาสิเว้าให้ฟังเด้อว่าเป็นหยังอันถึงตัดผม เพราะว่า มันเสียมันแตกปลายมันเป็นรังแคมันเบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ผมยาวๆนะคะ เดี๋ยวผมเราผมเรามันจะยาวๆแบบนี้นะคะ พี่น้อง <laughs> ผมเรามันเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง <laughs> เห็นไหมมันสิยาวๆแบบนี้พี่น้อง แล้วมันสิแตกปลายกระเซาะกระเซิงไปวัดตัวถีบ โอเคค่ะ ไปไปดูกันเลยนะคะ น้องพร้อมค่ะ พร้อมตัดผมนะคะ คุณนายแม่กำลังจะตัดให้ค่ะบ่ได้เบิ่งตอนตัดเลยนะคุณนายแม่ อันนี้ อันนี้คน ไปแล้วค่ะ ไปแล้วครับพี่น้อง บายบายล้างโฮ
Ja.
บายบายล้าง
Wow.
ไอ้คนให้กำลังใจแกอยู่ตรงนั้น พี่น้องด้วยล่ะ Vil du klippe med?
Ej, mor, det bliver kortere.
Ja, det vil jeg godt. Det er meningen. Det vil jeg gerne have.
Det ved jeg godt. Jeg ved godt, det er meningen. Åh, oh. Oj, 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 oj.
Pas på, du skal ikke irritere farmor, ikke?
Og vent, mor, jeg synes, du ligner nogen i Thailand. Du ligner nogen i Thailand.
Hvem er det?
Uh, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder.
ป้าเพน
Uh, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder, mor.
พี่ฟ้า
Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder.
เนาะ
Det er en af mine bedste venner. Hun er, øhm, ikke, mm, jeg ved, jeg kan ikke huske, om hun er højere end mig eller lille end mig.
ตัวเองถ่ายตรงที่ย่าตัดผมเห็นไหม
Hun er, hun er, hun er høj, hun er ikke lille.
ตากล้องฟังไหมตากล้อง ถ่ายตรงมือย่าตัดผมน่ะ
Ja, det gør jeg også, mor.
อ๋อโอเคโอเคโอเค
Uh. Mor, mor, dun, dun. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun.
Ikke tæt på, min ven.
Oh, jeg får snart ondt i armen.
ไปแล้วพี่น้อง <laughs> จบ อย่างเงี้ยเสียงจัดปะจุ๊บ สิบ
Så bare. Hold da op.
Det, det er helt anderledes.
Nå, så kommer jeg. Hvor lagde jeg mine briller? Dem har jeg derude. Nu ser jeg bare. Ja.
Er du mig?
Nej, det gør jeg ikke.
Hvordan? Vent lidt, vent lidt. Så, hvordan går det med din kone? Er smuk?
Ja.
Mig eller lidt?
Jeg skal lige se det rigtigt, når du sådan tager jakken af.
โอ้ยพี่น้อง สามีตื่นเต้น
Jeg er godt nok blevet kold. Eller kold.
ชะแดน <laughs> พี่น้องเป็นไดบัดนี้ ลุคนี้โอเคไหม ลุคแบบ <laughs> สั่นปุ๊ดเลยบัดนี้ สั่นสั่นครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้อง อ่า สิบอกว่า สามียังตกใจ <laughs> ลูกก็ยังตกใจ <laughs> ตัดออกมาเนี่ย แต่ก็ได้อยู่นะ เห็นไหม ได้อยู่นะ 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 <laughs> เดี๋ยวนะ ได้อยู่นะ <laughs> เห็นนะ อ่ะสิเป็นยังถึงตัดผมสั้นที่พี่น้อง หนึ่งผมมันแห้ง สองผมแตกปลาย สามคันรังแค เพราะว่าน้ำ น้ำอยู่ประเทศเดนมาร์ก อันมันร้อนพี่น้อง มันร้อน
Kigger.
<laughs> คุณลูกก็ได้ มันร้อนเนาะ แล้วมันก็แบบว่ามันก็คันจั่งซี้นะ มันก็แบบ เอ่อ หนังหัวข่อยเนี่ย
Nej, nej.
หนังหัวข่อยนี่เป็นแผลพี่น้อง เป็นแผล เป็นแบบ
Jeg fandt en
เกาจนคันน่ะ ข่อยก็เลยตัดสินใจว่าเออตัดผมสั้นออกซะจั่งซี้นะ ตัดมันก็ได้อยู่นะ มันก็ มันก็คล้ายๆลุคที่เราแบบว่า อั่น ที่เรารัดผมรวบผมล่ะพี่น้องเห็นนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือผมข้างหน้าข่อยมันก็หนาหน่อยนึงเนาะ เนี่ย ได้อยู่นะเห็นไหม ก็เป็นลุคแบบ แบบ ลุคแอฟฟ้าบอกแม่ เอายาเพิ่นตัดผมบ่เคิงกันพี่น้อง <laughs> ยาตัดผมบ่เท่ากัน เอายาตัดผมบ่เท่ากัน อ่ะก็ยาแล้วเถอะ เอาแล้วตาบ่ดี อันเอาแบบให้เราเบิ่งในอินเทอร์เน็ตนะบอกยาเจ้าตัดแบบนี้เด้อสั้นๆจั่งซี้โลด เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ว่าแม่ย่าก็ได้ อ่ะบ่เป็นหยังอย่าไปว่าเพิ่น ฝั่งนี้ได้พี่น้อง ฝั่งนี้ได้ แต่ฝั่งนี้แบบ ฝั่งนี้เขินไปนะเห็นนะ ฝั่งนี้สั้นไป ฟังนี่ได้ อ่า โอเคบ่เป็นหยัง มันก็บ่มีเท่ากันเสมอไปเนาะ นั่นละพี่น้อง ด้วยความที่ว่าอันผมแห้งแตกปลาย ดูแลทุกอย่างกินน่ะคอลลาเจนแล้วก็แล้ว แบบคอลลาเจนนี่มันเฮ็ดให้ผมเงาดำโอเคสวย อันนี้ได้อยู่ อันนี้ยอมรับ ผมสวยผมผมนิ่ม แต่ว่าอันอันที่ว่าน้ำนั่นล่ะมันเป็นที่น้ำน้ำอยู่ประเทศเดนมาร์กเนาะพี่น้องมันร้อนจังนะก็ก็ใส่น้ำเย็นอยู่ก็จริงแต่ว่าอันมันก็เย็นได้บ่ตลอด <laughs> มันก็ต้องมาปรับเป็นร้อน ก็เลยต้องตัดผมสั้น แต่ว่าตอนนี้ก็คือรักษาที่ว่ามันเป็นเกล็ดมันเป็นแผลเลยเด้พี่น้อง ขนาดแม่ย่าข่อยเพิ่นก็ยังเป็นแผลเนาะขนาดเพิ่นผมสั้นนะเนี่ยเป็นแผลตรงนี้ตอนนี้ก็คือคือว่าดีขึ้น แบบได้ผมสั้นแล้วแบบตัดผมสั้นแล้วก็อัน แล้วก็อิหยังล่ะ แล้วก็ไอ้แล้วก็รักษามันสินะนี่มันก็เริ่มดีขึ้นใส่ข่อยข่อยซื้อข่อยหาซื้อยาแชมพูทุกขนาดมากก็ช่วยบ่ได้คือเก่าข่อยก็เลยเอ่อตอนนี้ก็เลยลองไปใส่ของอันของแม่ตัดของที่นะที่ที่ที่ออยนะแต่มันก็แพงคือกันพี่น้องตอนนี้กำลังกำลังรักษาอยู่เด้อว่าสิเป็นได <laughs> รออีกประมาณกี่วันเฮ้ยาวได้เนี่ยนั่นล่ะอ่าก็ได้อยู่ได้อล่ะเนาะบอกถึงผมยาวนี่ก็ได้ ผมสั้นนี่ก็ได้ อ่าโอเค ตอนนี้สิพาลูกไปเล่นหิมะกันเด้อบัดนี้ เอ่อถ้าเกิดชอบคลิปนี้ <laughs> ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเด้อค่ะ ฝากกดติดตามไปกันไปนานๆเด้อพี่น้องเด้อกะเอ่อช่องนี้ก็มีโฆษณาเนาะพี่น้องก็ฝากสนับสนุนนำแน่อันเบิ่งโฆษณาข่อยจบข่อยก็ได้รายได้จากโฆษณานั่นล่ะพี่น้องถ้าเกิดเจ้าเบิ่งข่อยจบข่อยก็เบิ่งของพวกเจ้าจบจังซี่นะบ่แม่นเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะแต่ว่าเฮาก็ให้ใจเนาะใจแลกใจค่ะ โอเคค่ะ เป็นราคาสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.